โอ้โห พามาดูล้อยางนะครับ ล้อยางนี้ได้มาจากที่ใด ได้มาจากการที่เราไปจับคนที่เขาขึ้นไปขนไม้นะ เขาก็จะใช้ล้อพวกนี้ไปขนไม้ ขนไม้ในป่ามา โอ้ กองพะเนินเทินทึกขนาดนี้ คิดว่ามันต้องไปขนไม้ ไม้ก็เป็นเนี่ย ไม้พยุง อันนี้เป็นของกลางนะครับ ที่เราจับได้ ก็จะเป็นพวกไม้พยุง ล้อขนาดนี้คิดดูว่ามันจะต้องไปขนเยอะขนาดไหน มาเป็นท่อน ของกลาง แล้วก็นู่นมีรถ พวกรถของกลางจะจอดอยู่นู่น ก็อยู่นู่นอีกฝั่งนู้นด้วย เยอะครับ ตัดไม้ทำลายป่า นี่ไอ้พวกที่ขนยางขึ้นไปตัด มันขนขึ้นไปได้ไงนะ โอ้